ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมโอเค วันนี้ไม่รู้ทำอะไรก็เลยมาเล่นเกมโบรนะครับผม เป็นเกมมือถือแต่ว่าอยากเล่นนะผมไม่ แหลกๆหน่อยนะครับผมผมตั้งค่าโปรแกรมไม่ค่อยเก่ง มีอะไรสอบถามได้ครับเดี๋ยวตอบ
探索就是要不断前进。
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับผม สายสุพินคุณสายสุพินสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เข้ามาดูใหม่นะครับวันนี้เราไม่มีอะไรมากก็มาเล่นทำคำ เกมอะไรครับอ่าเกมอ่าสัปประยุทธ์ ผู้ถังซานครับผมจะเป็นอ่าของใน มันเป็นอนิเมะครับแต่ว่าเป็นแบบอนิเมะของแบบจีนอะไรเงี้ยครับอืม เกมมือถือเกมมือถือเล่นได้เกมได้เล่นเล่นเล่นในมือถือได้เล่นในมือถือได้ โหลดฟรีใน Android แล้วก็อ่า Apple Store นะครับ เป็นเกมมือถือเกมมือถือ เป็นเกมมือถือครับผมโหลดโหลดฟรีโหลดฟรี มาหาเล่นกันได้ สนุกนะสนุกสนุก ถามว่ามันต้อง <laughs> ใช่ ในมือถือเอาจริงๆอ่ะในมือถือยังลื่นกว่าบนคอมอีกนะ เออเพราะว่าคอมมันก็กำไหม คือมือถืออย่างน้อยอ่ะเครื่อง
火焰熊熊燃烧！
ไม่รู้อ่ะก็ประมาณ Snapdragon เท่าไหร่นี่แหละ ก็ก็พอพอพอตัวก็ประมาณว่าแบบ
为什么你不敢直视我？
ปรับภาพขนาดกลางอะครับถึงผมก็เล่นได้เออ
七宝玲珑心，
แต่มันก็จะแบบมีกระตุกบ้างแต่
不笑狂风起。
ที่เห็นมันกระตุกแบบนี้เพราะว่าปรับ
掌中碎裂吧！
stream เป็นสามสิบเฟรมแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าไงอะปรับให้เกมมันวิ่งสามสิบเฟรมครับแล้วก็โปรแกรมด้วยจะได้แบบ stream ได้อะไรเงี้ยครับ ลองโหลดมาเล่นดูครับลองโหลดมาเล่นดู สนุกสนุกสนุก บอกเลยโคตรสนุกอ่ะสนุกจริงๆอะครับ เดี๋ยว ตั้งค่าแบบ โอเค ชื่ออะไรอ๋อชื่อแจ็คครับผม ตามชื่อช่องเลยครับ มีแจ็คครับ โหลดมาเล่นมาโหลดมาเล่นโหลดมาเล่นลองลองลองโหลดมาเล่นดู ปรับกราฟิกต่ำอะครับ มันสนุกนะ เออ ไม่ใช่ว่าเออไม่สนุก นี่เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูทีม อยากไม่อยากจะอวดอะแบบว่า เนี่ย
一笑倾。
มีทั้งไอ้บัก
闪开，闪开！小爷要一飞冲天了！
บักอ้วนนี่คือเก่งมากเลยนะ คือสายฟรีอะตัวนี้คือเก่งนะ คือควรหาครับ
嘿嘿，
นี่แล้วก็ผมแบบ
别看我现在这样，我肯定能减肥成功。
ดวงดีอะแบบไม่รู้ดีแต่แบบ
只有变强，
เนี่ย สุ่มได้คู่นี้มา
只有变，
我将是，
คือแบบ
只有变强，
คือถ้าสมมติได้คู่นี้มาคือ
才能保护。
คือเล่นได้เลยสบายๆเลยอะแบบยาวๆเลย
我将我我将我
只有。
我将是你最锋利。
แถมได้ตัวนี้มาแถมด้วย
一笑倾城，
ก็เก่ง ทำให้ศัตรูมึนแล้วตีพวกตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้พวกบัฟสองตัวครับ
再笑倾国。
แล้วก็ถามว่า อ่า สมมติ เราสุ่มแล้วเราดวงเกลืออะไรเงี้ย เราแบบทำไงได้บ้างที่สมมติเราอยากได้ใช่ปะ มา มันจะดู ลองลองโหลดมาเล่นดู ลองโหลดมาเล่นดู แล้วก็เนี่ยครับ กดไปที่โบนัสครับ นี่นี่นี่ โบนัสเนี่ยนะ กดเข้าไปครับ ปึ๊บ สัญญาต้นอะไรโตรั่วครับ มันก็เป็นล็อกอินรายวันครับ จะได้เนี่ย วันที่วันแรกก็ได้ตังค์ วันที่สองได้ตั๋วสุ่ม ตั๋วสุ่มกาชาห้าตั๋วเลยนะ แล้วก็พอวันที่สามเนี่ยก็จะเป็น อ่า บัตรเลือกตัวละคร เอส อาร์ ครับผม เนี่ยบัตรตัวละคร เอส อาร์ ก็จะมีพวกเนี่ยครับ อ่ะ ดูดูตอนนี้เลย ถ้าสมมติว่า ให้เลือกในนี้ใช่ไหมครับ แบบเอามาเล่นนะ ให้เอาตัว เนี่ย มีตัวนี้ เออ ที่เอามาเล่น แล้วก็ อ่า เอาตัวไหนอีกวะ เนี่ย เอาพวกตัว ถ้าสมมติเราไม่ได้พวก พวก support นะครับ แนะนำนะ ก็เอาตัวนี้ครับ เออ แนะนำให้ตัวนี้ครับ เพราะ เพราะตัวนี้เก่งมากเลยนะ เออ เก่งแบบ เก่งเท่า เอส เอส อาร์ เลยอะ เพราะมันเป็นตัว support เอาง่ายๆคือเกมนี้ต้องเน้น support ส่วนใหญ่ครับ พอดีพวกโจมตีอะไรเงี้ยมันก็มีทั่วไปครับ นี่วันที่สี่ นะวันที่เนี้ยเจ็ดก็ได้พวกวงแหวนสองหมื่นห้าพันปีครับผมก็จะได้วงแหวนวงแหวนก็จะเป็นพวก อ่าเดี๋ยวเราเล่นเองเราจะรู้ว่าวงแหวนคืออะไรอันนี้อีกทีก็ได้หนึ่งตัวอันนี้แบบสุ่ม มันไม่สามารถเลือกได้อันนี้ก็เป็นพวก ชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับเป็นอุปกรณ์ไว้ใส่แบบโจมองโจมเพิ่มพลังโจมตีอะไรเงี้ยมั้ง นี่วันที่ยี่สิบเอ็ด เราสามารถได้รับอ่าเป็น เขาเรียกอะไร login ครบยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็จะได้อ่า เลือกของขวัญหนึ่งชิ้นก็จะเป็น เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัวครับผม เนี่ยก็จะมีพวก พวกสายโจมตีหนักจะมีเบญจมาศมีผงเสี่ยวเทียนเจียนชินอะไรเชิญชิน อ่าไตมู่ไป เหมาเหงวิน เนี่ยครับพวกสายโจมตีว่องไวก็ไอตัวนี้แล้วก็อะไรเงี้ยครับ นี่มีหมดเลยมีเกือบหมดเลยครับบางตัวก็ไม่มีนะครับเพราะมันจะเป็นตัวแรบางตัวอ่ะ แล้วถามว่าแนะนำจะให้ตัวไหนถ้าสมมุติว่าระหว่างเล่นเราเนี่ยแล้วเรายังไม่มี support ดีๆครับให้เอาออสการ์ครับผมเพราะว่าออสการ์เนี่ยมัน จัดทีมไงหรอ จัดทีมหมอก็จะเป็นอ่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ อ่าก็ก็เน้นเน้นพวกพวก sup อ่ามีพวก support นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก แต่ว่าเนี่ยสมมติเรา login สามสิบวันยี่สิบเอ็ดวันครบใช่ไหมมันมีให้เลือกกับเลือกได้เลยนะ เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัวถาวร เออก็แนะนำให้จะมีตัวนี้หนิงหลงหลงนะครับแล้วก็ออสการ์ครับผม เออที่แบบดีๆนะ แล้วก็จอมมารอสูรนะครับจอมมารอสูรนี่ก็เก่งครับ ใช่ตัวอื่นก็เฉยๆครับผมแล้วก็ ปู่พิษครับ ปู่พิษเก่งมากเลยแล้วหัวอู่หัวอู่ก็เก่งครับ แล้วก็ในพวกสายโจมตีหนักก็จะเป็นถ้าให้เลือกก็ตัวนี้ครับ ใช่แล้วก็ตัวนี้ครับไอตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสายฟรีครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่แรงครับผมแต่ถ้าเป็นสายเติมก็ข้ามไปได้เลยครับผมก็ สายฟรีครับจะได้แบบถ้าเราเลือกตัวนี้หรือเล่นเริ่มต้นเนี่ยคือสบายมากเลยอ่ะอืม โอเคก็ประมาณนี้ครบ login ครบยี่สิบเอ็ดวันก็จะได้ เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัว ไหนเมื่อกี้ผมได้อะไรมา เพิ่มความสนิทอ๋อ นี่คือเป็นตัวกาชานะเออแต่ได้ไปสุ่มโชว์หนึ่งรอบน่าจะพอแหละ โอเคไป มาเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้ครับผม จะเป็นการท้าเพื่อนต่อสู้ครับ ไฟกันอะไรอย่างนี้ เล่นแรกๆก็อ่านๆครับผมเดี๋ยว เรามีตัวอะไรเราอ่านชื่อเดี๋ยวบอกในนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหนเก่งไม่เก่ง อีกทีหนึ่ง
服从我，
เดี๋ยวขอเล่นในนี้แป๊บหนึ่ง
好吗？
留种吧，
灵焰俯冲。
来一场堂堂正正的对决。
มาเล่นกับเพื่อนนะขอให้ได้ของดีๆนี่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 เดี๋ยวนะออกไงวะ เดี๋ยวขอขอออกไปเงินหลักก่อนเดี๋ยวจะบอกตัวไหนดีไม่ดี อ่ะ คือถามว่ามาถึงเราจะสุ่มตัวอะไรยังไงแบบ เนี่ยครับพอเล่น quest ไปเรื่อยๆครับจนถึงด่านหนึ่งหนึ่งส่วนหกนะครับ แล้วก็มันจะปลดตรงนี้มาครับ นะปลุกพลังวิญญาณเนี่ยก็คือเป็นการสุ่มกาชา
今天。
เจ็บ กดเข้าไปเลย แล้วก็การวิญญาณจารย์ นี่ เดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหนดี ที่แบบว่าถ้าสมมติเริ่มต้นแบบจู่ๆแบบเราสุ่มได้ใช่ปะคือถ้าสมมติไลฟ์ทุกวันไหมครับก็ ก็ถ้าสมมติคือเล่นเกมนี้ก็น่าจะไลฟ์เริ่มไลฟ์ทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่าสนุกครับสนุกเล่นว่างๆเบื่อๆ auto ก็ได้ครับอืมเกมนี้ อ่ะมาดูกันตัว เอส เอส อาร์ ตัวไหนเก่งนี่ตัวนี้แหละครับตัวแรกออสการ์ครับผมเก่งเป็น support ที่ดีครับเป็นตัวพลิกเกมนะครับจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเขาบอกว่า จะเป็นการอ่า เขาเรียกไงอ่ะ ulti เลยครับผมเนี่ยแบบมีลูกอะไรอ่ะ มอบรักษา แล้วก็อ่าพวก เขาเรียกไง เอาง่ายๆคือมันดีครับอืมแต่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องศึกษาเพิ่มเติมครับแต่ผมจะบอกก่อนว่า ตัวไหน ตัวไหนดีไม่ดีอ่ะตัวแรกออสการ์คือดีครับสุ่มมาปุ๊บถ้าได้ตัวนี้คือใช้ได้เลยครับยาวๆได้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเซิร์ฟเดี๋ยวบอกเซิร์ฟแป๊บนึงแล้วก็ ตัวต่อไปครับตัวนี้ออกยากที่สุดแล้วครับตัวนี้คือแบบโคตรของโคตรโหดครับเป็นพ่อของพระเอกครับผม ใช่เป็นตัว damage ที่แบบแรงมากมีแค่มัน สักครู่ครับสักครู่สักครู่สักครู่ สักครู่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง โอเคมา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 เดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกอะไรไว้ๆเลยกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา ก็เนี่ย อ่า ตัวนี้ควรแบบถ้าเริ่มต้นนะแบบสุ่มได้อะแบบตัวแรกแล้วถ้าสมมติว่าแบบเราสุ่มได้ตัวแย่ๆแล้วก็รีรหัสใหม่ครับเป็นประมาณว่าแบบว่า สมัครรหัสใหม่ครับแล้วก็ เข้าเซิร์ฟเดิมแล้วก็รอสุ่ม ประมาณยี่สิบรอบสามสิบรอบก็เดี๋ยวก็ได้การันตีคือมันการันตีว่ามันมันได้ เอส อาร์ เอส อาร์ โคตรง่ายอะแบบออกทองบ่อยอะไรประมาณนี้ตัวนี้ครับออสการ์แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นถังซาวเออถังเช่าถังห้าวนั่นแหละ แล้วก็นิงลงลงครับตัวนี้ support ดีมากเลยเพิ่มเลือดแบบที่คิดว่าเป็นอมตะเลยก็ได้ครับ แล้วก็เจียงเสินชินนะครับตัวนี้เก่งมาก กู้หลงกู้หลงก็เก่งครับ ไต่มู่ไปนี่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเป็นตัวอ่าถ้าในอนิเมะคือจะเป็นตัวแบบเพื่อนพระเอกครับเป็นทีแรกเป็นศัตรูพระเอกแหละเป็นเพื่อนพระเอกแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบอ่ะถามว่าเอ้ย ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะแต่ว่ามันต้องคู่กับตัวนี้ครับใช่ เนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยผมจะมาอวดตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยคือมันมันคู่มันต้องคู่กันพอมันคู่กันปุ๊บมันก็ได้ skill พิเศษ มันจะเป็น skill combo ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่อ่าแล้วเนี่ยเนี่ยคือตัวนี้ก็เก่งครับตัวนี้ก็เก่งเก่งมากด้วยแต่ถ้าดีก็คือคู่สองตัวนี้ครับคือจะไปยาวๆเลยแล้วก็สายฟรีแนะนำตัวนี้ครับตัวนี้เล่นโหดเล่นโคตรเก่งเออต่อไปเลย ตัวนี้โคตรดีเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องแบบ damage อะไรแบบนี้ครับแบบแรงมาก ตัวนี้ก็เก่งครับเก่งมากด้วย ไอตอนนี้ก็ กลางๆครับผมแต่ถ้ารีได้ก็ แต่ถ้าสมมติว่าเราสุ่มได้ก็ถามว่าควรเล่นไหมก็อย่าเพิ่งเล่นก่อนครับเล่นตัวพวกเนี่ยเนี่ย ถ้าสุ่มได้ก็จะเล่นพวกตัวพวกนี้ก่อนก็ได้ครับเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยเนี่ย เนี่ยอะไรเงี้ยที่ผมเคยพูดเมื่อกี้อ่ะ แล้วก็ ไอตัวนี้อ่ะถ้าสุ่มได้ปุ๊บรีทิ้งเปลี่ยนรหัสเลยนะเพราะว่ามันกากมากเลยตัวเนี้ยเออแล้วก็เนี่ยมารอสูรมารอสูรคือเก่ง แล้วก็หมาลมเขาเรียกว่าหมาลมซึ่งหมาลมตัวนี้เนี่ยมันถามมันเก่งไหมมันเก่งครับเก่งมากด้วยตอนนี้แต่ในอนาคตก็คือมันโดน nerf ครับผมก็คือมันตัวระยะยาวไม่ได้นั่นเอง หัวอูหัวอูเก่งครับผมแต่ว่าถ้าเราสุ่มได้ก่อนเนี่ยก็ถามว่าเล่นได้เลยไหมเล่นได้ครับแต่ว่าเก็บไว้ก่อนอืม ส่วนถังซานอะไรงี้ก็จะเป็นอ่า มันไม่มีโอกาสสุ่มได้มั้งไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสสุ่มได้หรือเปล่า เออ นี่ก็เสี่ยวองเสี่ยวอู่อะไรเงี้ยก็ยังน่าจะมันไม่มาครับ แล้วก็นี้ก็เป็นปู่พิษครับผมเก่งมากเก่งมากถ้ามีก็ควรเล่นเลยครับ ตัวนี้เก่งมากๆแต่ว่ามันจะติดมึนครับไม่ควรเล่นอย่างแรงครับผม อันนี้ก็รอ login ยี่สิบเอ็ดวันครับก็จะได้ไม่ใช่ login ยี่สิบเอ็ดหรอกทำอีเวนต์มาเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็ถ้าได้ปุ๊บรีทิ้งเลยก็ได้ครับกาก ตัวนี้ก็ พอใช้ได้ครับแต่ไม่ควรเล่นครับเริ่มต้น ถังเยี่ยวหัวอันนี้น่าจะไม่มาครับผม โอเคก็ ส่วน เอส อาร์ เอส อาร์ ตัวอะไรที่ดีมั่งตัวนี้ครับ แล้วตัวนี้ ใช่แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วตัวนี้ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยถ้าสมมติแบบเราไม่มี เอส อาร์ ดีๆก็เนี่ยเราใช้สองตัวเนี่ย ถังซานฟรีกับเสี่ยวอู่ฟรีคือเก่งบอกเลยเก่ง อะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวบอกเซิร์ฟเดี๋ยวบอกเซิร์ฟ เซิร์ฟของผมหมอ ไปหนึ่งนะ มาดูตรงไหนเนี่ย นี่มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็น ยู ไอ ดี ผมมันเป็นไรหรอก เดี๋ยวบอกเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ อ่าจะเป็นอ่าน ขาวอ่าเซิร์ฟพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจเก้าครับผม เออขาวเนตรปีศาจเก้าอ่ะเดี๋ยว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 ผมเขาเรียกไง เดี๋ยวผมไปนี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนบัญชีแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเออมันมันอยู่เซิร์ฟอะไรแบบไหน ถ้าโทรศัพท์ไม่แรงก็เน็ตปรับให้กราฟิกต่ำสุดครับแล้วก็ห้ามเปิดหกสิบเฟรมครับให้เปิดสามสิบเฟรมมันจะเล่นได้ครับแต่ถ้าปรับหกสิบเฟรมเนี่ยแล้วเครื่องแบบอะไรแบบนี้มันก็ กระจุยกระจายครับบอกแค่นี้แหละแหลกกระจุยกระจาย ขนาดผมเล่นอีมูใน ในคอมเนี่ยยังแหลกเลยแต่ว่าในมือถือไม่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 แหลกครับเพราะว่าเหมือนสเปคมันถึง เนี่ยครับ กดไปที่อ่านี่ครับ อันนี้พยัคฆ์เก้าเนี่ยปีศาจเก้าอันนี้คือเซิร์ฟผม เนี่ย เนี่ย กดไปที่พยัคฆ์ปีศาจเนี่ยอันนี้ครับ ผมอยู่อันนี้ผมอยู่อันนี้ เดี๋ยวสร้างตีพี่เองมามาเลยมาเลยมาเลย เล่นกันเล่นกันขำๆเล่นกันขำๆ add เพื่อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปลบเพื่อนที่ไม่รู้จักกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่ไลฟ์กี่โมงครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปธุระแป๊บหนึ่งพอดีมาทดสอบว่ามันจะ stream ได้หรือเปล่าเดี๋ยว ประมาณ เดี๋ยวถ้าเสร็จตอนไหนเดี๋ยวมาเลย เออ นั่นแหละ เห็นไหม ก็นี่คือเซิร์ฟที่พี่อยู่นะ อืม ก็จะเป็นสายฟรีนะจะเน้นเป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่ โอเคก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็เดี๋ยว เดี๋ยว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 จะมาอีกรอบนึง ไหนว่ามัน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 ซูมยังไง อ่ะ โหลดเลยโหลดเลยโหลดเลยเดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวเราได้ตัว เอ เอส อาร์ ก็ ก็ไปสุ่มสุ่มดูแล้วตัวที่พี่บอกมันก็ใช้ก็ใช้ตัวไหนก็ได้เลย แต่บางตัวที่ไม่ควรใช้ก็จะเป็นพวกมังกรมึนอะไรเงี้ยครับ พวกเบญจมาศอะไรเงี้ย ก็โอเคก็ เดี๋ยวมา stream อีกทีนึงตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปธุระก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาสัญญาสัญญาครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เฮ้ยแล้วมันเป็นปุ่มอะไรเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายครับผม ได้ครับได้ครับเจอกันครับเจอกันครับบ๊ายบาย